สวัสดีค่ะ ครูหนึ่งค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในวิชาคณิตศาสตร์เล่มเดิมนะคะ ให้นักเรียนนะคะหยิบคณิตศาสตร์ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า 8 ค่ะ จะให้นักเรียนนะคะ เติมตัวเลขลงในช่องว่างให้ครบจำนวน 1-50 ค่ะ ก็คือการเติมตัวเลขลงไปค่ะ ในช่องที่ว่างๆอยู่นะคะ โดยการเรียงจำนวนค่ะ จนถึงจำนวน 50 ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เลข1นะคะกำหนดมาให้แล้ว เราก็เติมเลขที่หายไปค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วค่ะ 1 ถึง 10 แถวแรก ต่อไปแถวที่2ค่ะ ต่อจาก 10 ก็เป็น 11 ค่ะ 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 มีกำหนดมาให้แล้วค่ะ เริ่มแถวต่อไป ต่อจาก 20 เป็น 21 22 23 24 25 มีมาให้แล้ว ต่อจาก 25 เป็น 26 27 28 29 30 เด็กๆเขียนให้สวยนะ ของครูหนึ่งบังคับยากนิดนึงก็จะแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมา ต่อไป ต่อจาก 30 เป็น 31 มีมาให้แล้วค่ะ ต่อจาก 31 เป็น 32 33 34 35 36 37 38 39ต่อจาก39เป็น40มาดูที่แถวสุดท้ายต่อจาก40คือ41 42 43มีมาให้แล้วต่อจาก43เป็น44ค่ะ45 45มี4กับ5 46 47 48 49 50 50เขียนจำนวนมาให้แล้วเสร็จแล้วค่ะนักเรียนเสร็จหรือยัง เสร็จยังคะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะเรามาต่อกันที่ด้านล่างค่ะด้านล่างนะคะก็จะให้โยงภาพที่เหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะอันนี้คือภาพทางซ้ายมือที่กำหนดมาให้ส่วนฝั่งนี้เป็นภาพทางขวามือนะคะ ให้นักเรียนนะคะหาภาพทางขวามือค่ะที่เหมือนกับทางซ้ายมือแล้วก็โยงหากันค่ะมาดูภาพแรกค่ะใช่ไหมดูสังเกตนะคะฝั่งซ้ายมือสีขาวฝั่งขวามือสีฟ้าค่ะก็มาดูที่ภาพอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ใช่ค่ะเมื่อเจอแล้วเราก็โยงไปหาค่ะ แถวที่สองค่ะ คุณหนึ่งเจอแล้วค่ะคุณหนึ่งเจออยู่ภาพที่สอง แถวที่สามค่ะสังเกตเหมือนเดิมค่ะสังเกตรูปทรงแล้วก็มาดูสีค่ะฟ้าขาวฟ้าขาว อันแรกเลยค่ะอยู่อันแรก ภาพสุดท้ายค่ะ เป็นวงกลมมีสีฟ้าอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วตรงกลางเป็นสีขาวภาพแรกตรงกลางเป็นสีฟ้าภาพที่สองสีฟ้าภาพที่สามสีฟ้า ภาพที่สี่ตรงกลางเป็นสีขาวแล้วก็ข้างๆเป็นสีฟ้า ก็เจอคู่แล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ง่ายนะ ทันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าต่อไปเลยนะ เปลี่ยนหน้าเลยค่ะ หน้าต่อไปค่ะจะเป็นการทบทวนการเขียนลบการลบเลขตัวตั้งไม่เกิน5นะคะก็เป็นภาพที่กำหนดมาให้ค่ะวิธีการลบนะคะดูในช่องวงกลมใหญ่ๆนี้ค่ะ มีช้างทั้งหมดกี่ตัว มาดูกันก่อนมี3ตัวนะคะนับได้3ตัว แล้วก็มีวงกลมเล็กอีก1วงนะคะที่มีช้าง1ตัวให้นักเรียนนะคะสังเกตลูกศรเขาชี้ออกนั่นก็คือเอาออก1นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาออกไป1นะคะ ก็คือการลบนั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นับจำนวนช้างค่ะ1 2 3มี3ตัว วงกลมไว้1ตัว แล้วเอาออกมานะคะก็จะเหลือช้างในวงกลมด้านนอกกี่ตัว นี่เหลือ2ตัวก็ เติมเลข2ค่ะ ข้อต่อไปค่ะไอศครีม นับไอศครีมให้หมดเลยค่ะ1 2 3 4มีไอศครีมอยู่4นะคะเอาออก2ค่ะเห็นไหมคะวงกลม2ก็คือเอาออกมา2ก็จะเหลือไอศครีมเท่าไหร่ด้านนอกค่ะดูที่วงกลมด้านนอกจะเหลือไอศครีมที่อยู่ด้านนอก2นะคะก็ใส่เลข2ค่ะ ต่อไปค่ะแครอท1 2 3 4 5มีแครอททั้งหมด5นะคะ5ผล เอาออกไป2ผลค่ะเห็นไหมคะวงกลมไว้แล้วก็มีลูกศรชี้เอาออกมา2ก็จะเหลือแครอททั้งหมด1 2 3 3ผลค่ะก็เติมเลข3ภาพสุดท้ายค่ะ มาช่วยกันนับค่ะ1 2 3 4 5มีทั้งหมด5นะคะ มีมะเขือเทศอยู่ทั้งหมด5เอาออกค่ะที่วงไว้เอาออกเท่าไหร่0นะคะไม่มีข้างในเห็นไหมคะเอาออก0เอาออก0เพราะฉะนั้น0ไม่มีค่าค่ะ ก็ไม่ได้หายไปไหนเลยเราก็จะเหลือมะเขือเทศเท่าเดิมค่ะทั้งหมด5ผลก็เติมเลข5ลงไป ง่ายไหมคะ คุณหนึ่งว่าง่ายนะเด็กๆทำได้อยู่แล้วแหละค่ะ เดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่นะคะในครั้งหน้าค่ะเดี๋ยวครั้งนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ